ฟืนไฟมักจะมากับหน้าฝนโดยเฉพาะไฟดูดครับมีเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งครับไปหาปลาหลังจากนั้นถูกเครื่องช็อตปลาเนี่ยดูดครับแล้วญาติก็พยายามที่จะช่วยเหลือโดยการเอาทรายมากลบแต่สุดท้ายก็ช่วยชีวิตไม่ได้นี่เป็นจังหวะที่กู้ภัยครับคุณผู้ชมพยายามจะเข้าไปปั๊มหัวใจใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้านานกว่าครึ่งชั่วโมงครับเร่งช่วยชีวิตแรงงานหนุ่มชาวกัมพูชาอายุ สามสิบสอง ปีหลังจากเกิดไฟดูดริมคลองครับลักษณะก็คือว่าเขาสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นตามเนื้อตามตัวเนี่ยเปียกหลังใช้อุปกรณ์ไปช็อกปลาริมคลองชลประทานสุดท้ายแล้วแพทย์ก็ยืนยันบอกว่าเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุครับในพื้นที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็มีเพื่อนๆแล้วก็ญาติแล้วก็เมียของผู้เสียชีวิตตอนแรกเนี่ยไม่ปักใจเชื่อนะเขาอยากจะใช้วิธีตามความเชื่อของเขาอ่ะ
อืม นี่ อย่างที่เห็นในภาพเลยคุณผู้ชมคะเขานำร่างเนี่ยมานอนกองอยู่บนกองทรายค่ะแล้วก็นำทรายมากลบทั้งตัวเลยเพราะเชื่อว่าทรายเนี่ยจะดูดกระแสไฟฟ้าออกจากร่างได้หวังใจฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ไม่ฟื้นค่ะ แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามจะอธิบายแล้วนะคะการกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีผลทางวิทยาศาสตร์นะแต่ด้วยความโศกเศร้าแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลเขาก็เลยยอมให้ญาติทำตามความเชื่อค่ะก่อนที่จะนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลพนัสนิคมค่ะ
ครับ
ไหมครับจากที่เราทำกู้ภัยกันมา
ยังไม่เคยเจอเลยครับยี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอ
อ่ะ
อ่าทางตำรวจสภ.พนัสนิคมก็เข้าเก็บพยานหลักฐานไปพบอุปกรณ์ช็อตปลาทำเองโดยใช้แบตเตอรี่ค่ะดัดแปลงต่อสายไฟกับลำไม้ไผ่คาดว่าขณะหาปลาเนี่ยไฟมันอาจจะรั่วจนทำให้เกิดไฟฟ้าดูดแล้วก็หมดสติจมน้ำไปค่ะ
ครับ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องความเชื่อหลังจากที่เกิดไฟดูดแล้วเอาทรายมากลบเพื่อหวังจะให้ทรายเนี่ยดูดไฟฟ้าออกจากร่างกายมีข้อมูลจากรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยออกมาบอกว่าการนำทรายมากลบตัวไม่ได้ผลอะไรนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยได้ผ่านตัวไปตั้งแต่ตอนที่ถูกไฟดูดแล้วซึ่งเป็นความเชื่อที่ ผิดๆครับคุณผู้ชมแม้ว่าจะมีความเห็นทางนักวิชาการออกมาแล้วแต่อยากให้คุณฟังแบบนี้ครับคือเวลาไฟดูดเนี่ยกระแสไฟก็จะผ่านไปตามร่างกายเพราะฉะนั้นก็จะผ่านหัวใจทำให้ร่างกายเนี่ยล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดเพราะฉะนั้นการที่จะเอาทรายมากลบไม่สามารถทำได้ครับคุณผู้ชมอาจารย์ก็เลยบอกว่าวิธีการแบบนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาข้อมูลด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ